วันพุธที่ 17 มกราคม 2567 พลเอกนิรันดร ศรีคชา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ร่วมกับนางสาววรพันธ์ ชัยชนะสิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรม นายคมกฤษ เจริญพัฒนาสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลัด สุวรรณเมธากร ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ผู้แทนผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย นายณัฐ คุดสูตร ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้แทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยฤทธิ์ ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นายนพรัตน์ พุทธรัตนมณี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตและการตลาดบริษัทไทยไฟ จำกัดพันเอกธนพล ภักดีภูมิประธานสภามวยโลกมวยไทย และนายจิติณัฐ อัดดามงคล ประธานบริษัทวัน แชมเปี้ยนชิพ ประเทศไทยจำกัด ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหัศจรรย์วันมวยไทย ดังไกลสู่ชาวโลก Amazing MuayThai World Festival 2024 ทั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อุทยานราชภักดิ์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อส่งเสริมกีฬามวยไทย การท่องเที่ยวและยกระดับมวยไทยสู่มาตรฐานสากลละ รวมทั้งพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงกีฬาให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางด้านกีฬามวยไทยของโลก ตลอดจนส่งเสริมมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาของรัฐบาล และความร่วมมือของกองทัพบกกับภาครัฐ และภาคเอกชนลักษณะงานเน้นไปถึงการย้อนอดีตในแง่ ประวัติศาสตร์ จารีต ประเพณี วัฒนธรรม ประกอบด้วย มหัศจรรย์มวยไทย จากรากเหง้าแห่งสยาม ศิลปะการต่อสู้มรดกไทยสู่สากล เป็นพิธีย้อนประวัติศาสตร์รากเหง้าสู่ความยิ่งใหญ่มวยไทย การแปรรูปขบวนทหาร การแสดงย้อนอดีตของมวยไทย ประวัติศาสตร์บิดามวยไทย 322 ปี มวยไทยในทางกีฬาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มวยไทยในทางทหารตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แม่ไม้ ลูกไม้มวยไทย การไหว้ครูจารีตวิถีโบราณ การมอบตัว การขึ้นครูและการครอบครู มนต์ขลังวัฒนธรรมมวยไทย เป็นพิธีแห่งความศักดิ์สิทธิและมีความขลังในการมอบตัวเป็นศิษย์ การขึ้นครูและการครอบครูของผู้ที่มาร่วมในพิธีทั้งคนไทยและต่างชาติอันตรการตา และประกอบแสงสี เสียงเพื่อการสร้างมูลค่าและคุณค่าของมวยไทย อันยิ่งใหญ่สืบสิ่งการร่ายรำไหว้ครู แม่ไม้มวยไทย สู่โดรนแปรอักษร แสงสีสุตการตา เป็นพิธีการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยและรำไหว้ครู อันงดงามยิ่งใหญ่ของคนที่มาร่วมในพิธีทั้งคนไทยและต่างชาติประกอบแสงสีเสียง และการแปรอักษรด้วยโดรน และการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งนี้ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีพิธีเปิดงานในเวลา 1,730 โดยเรียนเชิญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธี และในเวลา 1,800 ถึง 2,140 เป็นการแข่งขันชกมวย THAI FIGHT ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 และในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ได้กราบเรียนเชิญนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดงานเวลา 1,800 โดยในวันงานมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย การแสดงศิลปะมวยไทย 3 องค์ ได้แก่ การแสดงองค์ที่ 1 มหัศจรรย์มวยไทย จากรากเหง้าแห่งสยาม ศิลปะการต่อสู้มรดกไทยสู่สากล การแสดงองค์ที่ 2 จารีตวิถีโบราณ การมอบตัว การขึ้นครูและการครอบครู มนต์ขลังวัฒนธรรมมวยไทย การแสดงองค์ที่ 3 สืบศิลป์การไร่รำไหว้ครู แม่ไม้มวยไทย สู่โดรนแปรอักษร แสงสีสุตการตา รวมทั้งการแปรอักษรโดยโดรน การจุดพลุประกอบการแสดง และการแข่งขันมวยไทย
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี คำแนะนำนะครับ มีช่องทางสำหรับผู้ที่สนใจกีฬา นะครับ ชอบกีฬาต้องไม่พลาดครับ ช่องทางออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ทันสมัยในเวลานี้นะครับ เป็นทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube Fight Thai Press นะครับ Fight สู้ Thai Press ก็ผู้สื่อข่าวของคนไทยนะครับ ที่นำผลการแข่งขันข้อมูลข่าวสารทั้งกีฬาไทยและต่างประเทศมาให้ติดตามได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Fight Thai Press เป็นประจำทุกวันครับ